หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้มาสวยๆ นะครับ สายๆ นะครับนี่ โรงครัววัดป่าธรรมวิเวกนะครับ บ้านดอนหอ ตำบลข้าวสาร อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับนี่ เหยียดโลดเด้อขาเด้อ <laughs> นะครับ สงสัยจะหักขากบมาเยอะนะครับ นี่ก็เลย ของหวานบ่นี่ อีหยังล่ะนี่ เอิ้นหยังล่ะนี่
สาคูกับเผือก
สิไปแช่ตู้บ่
บ่จ้ะ เอาไปวางไว้
เอาไปวางไว้ติ แต่ว่าจัดเป็นถุงก่อนติ นะครับ เพื่อสะดวกในการหยิบนะครับนี่ มื้อวานนี่ไปชมสวนเนี่ย มื้อวาน ผักงามงาม ผักแม่ บักถั่วกับผักกาดนี่ อู้ แต่ซ้อนเนี่ย บักถั่วนี่คือสิควรจะเริ่มเป็นหน่วยเนาะ บักถั่วเนาะ เด้อนะครับ สวนงามเหลือเกินนะครับ มีฮอดสวนฮอดนาติ อันปีหน้าปีในย่านได้อันฉันบักพร้าวน้ำหอมเพิ่นอยู่นี่มัน นะครับ แผนกเล็มก้างนะครับนี่ นะครับ เอาเนื้อทิ้งเอาก้างไว้นะครับนี่ <laughs> กำลังสิเฮ็ดอิหยังล่ะนี่ ป่นปลา โอ้ นี่พ่อครัวหรือแม่ครัวล่ะนี่ <laughs> ตำป่นบ่นี่
แกงหน่อไม้ครับ
แกงหน่อไม้ เมนูพิเศษนะครับ เมื่อวานนี้พระครูพาไปเยี่ยมสวนนะครับ สวนงามเหลือเกินนะครับ ทั้งถั่วทั้งผักกาด บ่แม่นเกือบ 3 ไร่บ่พื้นที่เพิ่น 4 ไร่ โอ้ เตินซ้อนว่าซั่น เด้อนะครับ สวนงามเหลือเกินนะครับ ไม่รู้ปลูกอะไรบ้างนะครับ ผักกาดบ้าง ถั่วบ้างนะครับ จากนั้นก็มานี่นะครับนี่ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ผักเด้อนะครับ นี่ทอดไก่อีกแล้วนะครับ เมื่อวานก็ทอดไก่นะครับนี่ สาธุอนุโมทนา เด้อญาติโยมบ้านหัว บ่ได้แบ่งเป็นคุ้มนี่เนาะนี่เนาะ ผู้บ่เป็นคุ้มก็มาคือเก่าตินะครับ ผู้สะดวกนะครับ สะดวก <laughs> จะบอกว่าหน้าเดิมๆ มันจะซ้ำกับที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ ออนซอนบักถั่วเพิ่นเมื่อวานนี่ไปเยี่ยม ไปสวน ไปสวน เทิงบักถั่ว เทิงผักกาด เทิง โอ้ ว่าจะแม่นจักคนดูแลนำกัน หลวงตากับแม่ชี แม่ออกบ่ไปหดน้ำซอยในบ่นี้ เด้อนะครับนี่ เอามาปรุงถวายพระนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพแม่ครัวจอมขยัน ไม่ได้มาตอนดึกๆ นะครับ มาตอนใกล้จะฉันเช้านะครับนี่ อันนี้เฮ็ดอีหยังหั่นน่ะนี่
หอมใส่ป่น
หอมใส่ป่น หลายเมนูด้วยกันนะครับนี่ อยู่ไกลๆ โน้นก็มีนะครับนี่ เด้อกว่าจะได้ภัตตาหารถวายพระนะครับ ญาติโยมมาเตรียมภัตตาหารแต่เช้าๆ นะครับ สว่างมานะครับ มาตั้งแต่ตี 3 โน่นนะครับนี่ นะครับนี่ อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมที่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ หวัดลงคอนะครับ ก็เลยไม่อยากจะมาถ่ายวิดีโอนะครับ พูดอย่างหนึ่งมันออกมาอย่างหนึ่งนะครับนี่ เอามาแต่วัดบ้านเก่าบ่อพุ้นเด้ วัดอยู่นี่ ว่าแม่นมาไกลแล้วมันสิหนีจากกะบ่แม่น ยังนำมาอยู่ <laughs> เด้อนะครับนี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาสายๆ นะครับ ขออนุญาตมาถ่ายแม่ครัวจอมขยันแห่งวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ เตรียมภัตตาหารไว้ถวายพระนะครับ นี่ภัตตาหารเช้าเสร็จไปแล้วนะครับ เป็นภัตตาหารเพลนะครับนี่ ไม่รู้ว่าแม่ครัวกำลังทำอะไรนะครับ นี่ซอยมะล็อกป๊อกแป๊กอยู่นี่นะครับนี่ เป็นภัตตาหารหยังนี่ฮึนี่ฮึ ยำสลัดสูตรบ้านดอนหอนะครับ นี่อร่อยที่สุดในโลกนะครับนี่ เด้อ อาหารจะอร่อยไม่อร่อยให้ดูที่แม่ครัวนะครับ ถ้าแม่ครัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นี่อาหารอร่อยนะครับ <laughs> ถ้าแม่ครัวผอมนี่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับนี่ ชื่ออะไรครับเนี่ย หนูน้อยนะครับ นี่มาแต่เช้าเลยนะครับ กำลังแกะอิหยังล่ะนี่
แกะหอมค่ะ
แกะหอมนะครับนี่ เมนูหยังละบาดนี้ ไม่รู้ แผนกผักบุ้งนะครับ สงสัยสวนมาแต่วัดนี่นะครับนี่ โอ้ ออนซอนแต่ผักงามเพิ่นนี่แหล้วนะครับ ไปถ่ายมาคนมาดูตั้ง 14,000 คนนะครับ ลงไปในเพจถาวระ สาธุอนุโมทนา ไม่นึกว่าคนจะมาดูเยอะขนาดนี้นะครับนี่ ไปถ่ายภาพนะครับ ประมาณสี่ห้าวิดีโอนะครับ แต่มีวิดีโอเดียวนะครับ คนดูเยอะที่สุดนะครับ ผักงามนะครับ นี่กว่าจะได้งามขนาดนี้นะครับนี่ จะเป็นฝีมือพระหรือฝีมือโยมเนาะ ทั้งพระทั้งแม่ขาวทั้งโยมติ เด้อนะครับ ญาติโยมคุ้มวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ เตรียมภัตตาหารเพลนะครับ ไว้ถวายพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ ภัตตาหารเช้าเสร็จไปแล้วนะครับนี่ เมนูหยังล่ะนี่ฮึ
วันนี้
จะลวกผัก จะลวกผัก ผักมาแต่สวนนี้นะครับนี่ โอ้ ผักงามนะครับ ปลอดสารนะครับนี่
คะน้าหมูนุ่มก็จากสวนนะคะ
<laughs> คะน้าหมูนุ่มจากสวนนะครับ นี่นะครับ ญาติโยมคุ้มวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ ไม่รู้คุ้มไหนนะครับ วันนี้เนี่ย คุ้มสันติสุขบ้านดอนหอนี่บ่ เด้อนะครับ โยมเข้ามาแต่เช้าๆ นะครับ แต่กับผมมาถ่ายภาพตอนสายๆ นะครับ เห็นทีมงานเพิ่นมาถ่ายภาพนิ่งอยู่แม่นบ่นี่ หลวงพี่แม็กนะครับ ให้มาถ่ายภาพนิ่งแม่ครัวนะครับนี่ โอ้ โยมผู้ชายก็มีนะครับ โยมผู้หญิงก็มีนะครับ แต่โรงครัวนี่ใหญ่เหลือเกินนะครับ ไม่แพ้วัดบ้านเก่าบ่อเลยนะครับนี่ คล้ายๆ กันนะครับ แต่ว่าวัดบ้านเก่าบ่อจะไม่มีสวนผักแบบนี้นะครับ ที่วัดป่าธรรมวิเวกนี่พระอาจารย์พระครูนะครับ พร้อมด้วยญาติโยมนะครับ ปลูกผักนะครับ เกือบ 2 ไร่ 3 ไร่กว่าๆ นะครับนี่ โดยเฉพาะถั่วนะครับ ลูกดกเลยนะครับ มะละกอก็มีนะครับ ผักกาดก็มีนะครับ เด้อ อาจารย์พระครูท่านบอกว่าจะเตรียมไว้นะครับ ไปร่วมงานพระราชทานเพลิงนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ วันนี้คณะคุณครูนะครับ นำภัตตาหารพิเศษนะครับ มาถวายที่วัดป่าธรรมวิเวกนี้นะครับนี่ เด้อ ฉันไปแล้วนะครับ ฉันไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอที่โรงครัววัดป่าธรรมวิเวกบ้านดอนหอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ โยมก็กำลังมานะครับ ต่างคนก็ต่างได้ภัตตาหารมาถวายนะครับ <laughs> นี่นะครับ คณะคุณครูนะครับ นำภัตตาหารเช้ามาถวายทั้งเช้าทั้งเพลนะครับนี่ สาธุอนุโมทนา ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเด้อ